การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สิ้นสุดสงครามเงา เมื่อมนุษย์ตื่นรู้ ทวงคืนอำนาจอธิปไตยแห่งจิตวิญญาณ ณ เส้นขอบฟ้าแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางความสับสนโอลหม่านของโลกยุคดิจิทัล เสียงกระซิบแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังดังขึ้น ชัดเจนขึ้นกว่าครั้งไหนๆ มันคือเสียงประกาศถึงการสิ้นสุดของสงครามที่ซ่อนเร้น สงครามที่ไม่ได้ประหัตประหารกันด้วยอาวุธทางกายภาพแต่เป็นการต่อสู้ในมิติแห่งจิตสำนึกและจิตวิญญาณ บัดนี้ ฉากสุดท้ายของละครแห่งความหลงลืมกำลังจะปิดฉากลง เพื่อเปิดทางสู่รุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้ของมวลมนุษยชาติ เบื้องหลังม่านมายา ผู้บงการและภาพลวงแห่งการควบคุม เป็นเวลานานแสนนานที่เราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้อิทธิพลของกองกำลังแห่งการบงการและการควบคุม ผู้เล่นในเงามืดที่ถูกเรียกขานด้วยนามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐลึก หรือผู้บงการเงา พวกเขาสร้างม่านหมอกแห่งความกลัวและการแบ่งแยก ปกคลุมจิตสำนึกของมนุษยชาติให้อยู่ในภาวะหลับไหล เพื่อควบคุมและตักตวงผลประโยชน์ ทว่าการเวลาแห่งอิทธิพลของพวกเขากำลังจะหมดสิ้นลง เพราะแสงแห่งความจริงเริ่มสาดส่อง และม่านมายากำลังจะถูกกระชากออก อรุณรุ่งแห่งการตื่นรู้ ชัยชนะที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรง สงครามครั้งนี้ไม่ได้ยุติลงด้วยการปฏิวัติที่นองเลือด หรือการทำลายล้างด้วยอาวุธร้ายแรง หากแต่เป็นการตื่นรู้ของจิตใจและหัวใจของมนุษย์แต่ละคน เรากำลังเริ่มต้นกระบวนการทวงคืนจิตใจและจิตวิญญาณของเรากลับมา จากภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้น เพราะในส่วนลึกเรากำลังจดจำได้ว่า แท้จริงแล้วเราคือใคร พลังอำนาจที่แท้จริงมิได้อยู่ที่กองกำลังเหล่านั้น อำนาจของพวกเขาดำรงอยู่ได้ก็ด้วยความไม่รู้และความยินยอมที่เรามอบให้ผ่านความกลัว การครอบงำของพวกเขาจึงเป็นเพียงภาพลวงตาที่เปราะบาง รอวันที่จะสลายไปเมื่อเราตื่นจากภวังค์ จากเหยื่อสู่ผู้สร้าง ความรับผิดชอบและการก้าวข้าม อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้เรียกร้องให้เรามองย้อนกลับมาที่ตนเอง มนุษยชาติเองก็ต้องน้อมรับความรับผิดชอบ ต่อการจมดิ่งอยู่ในความมืดมิดแห่งการหลงลืมทางจิตวิญญาณมายาวนาน แม้จะมีพลังงานลบหรือผู้บงการอยู่เบื้องหลัง แต่ในระดับที่สูงกว่านั้น เราเองคือผู้อนุญาตให้ประสบการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อการเรียนรู้และเติบโต ยุคสมัยของการสวมบทบาทเหยื่อกำลังจะสิ้นสุดลง การจมปลักอยู่กับการกล่าวโทษผู้อื่น จะไม่นำเราไปสู่โลกใบใหม่ที่เราปรารถนา เราไม่เคยเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานหมากรุกของใคร แต่ทุกสถานการณ์คือบททดสอบที่เปิดโอกาสให้เราค้นพบความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากภายใน ผู้มาเยือนจากดวงดาวและนักรบแห่งแสง บทบาทในการเปลี่ยนผ่าน ในช่วงเวลาสำคัญนี้เอง ผู้ที่ถูกเรียกขานว่า Star Seed และ Light Worker เหล่าดวงวิญญาณผู้มาเยือนจากดวงดาวและนักรบแห่งแสง ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ พวกเขามายังโลกใบนี้โดยมีพันธกิจเฉพาะ เพื่อนำพาความทรงจำแห่งแสงสว่าง และเป็นดั่งตัวการเร่งปฏิกิริยาแห่งการเปลี่ยนแปลง บัดนี้คือเวลาที่พวกเขาจะเปล่งประกายเจิดจรัสนำทางมวลมนุษยชาติกลับคืนสู่บ้าน แห่งความจริงและความรัก ประกาศอิสรภาพแห่งจิตวิญญาณ ตระหนักถึงอำนาจภายใน หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ คือการที่แต่ละปัจเจกบุคคล ตระหนักถึงพลังและศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เราแต่ละคนคือศูนย์กลางแห่งแสงสว่าง ที่สามารถแปลเปลี่ยนความมืดมิดรอบตัวได้ และเมื่อแสงเล็กๆเหล่านี้รวมพลังกัน ย่อมก่อให้เกิดพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่เกินต้านทาน ถึงเวลาแล้วที่เราจะประกาศอำนาจอธิปไตยแห่งจิตวิญญาณของเรา เรามิได้เล็กน้อย หรืออยู่ใต้อานัตของพลังภายนอกใด แต่เราคือการสำแดงอันเป็นที่รักของผู้สร้าง เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ภาพลวงตาแห่งการควบคุมทั้งมวลจะมลายสิ้นไป แม่พิมพ์อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับการดำรงอยู่ของมนุษย์ที่ตื่นรู้และเปี่ยมด้วยความรักนั้นมีอยู่เสมอ เพียงแต่รอคอยเวลาที่เหมาะสมในการผลิบาน และบัดนี้คือฤดูกาลแห่งการตื่นรู้นั้น สถาปัตยกรรมของโลกใหม่ พลังแห่งเจตนาและความคิดสร้างสรรค์ ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำของเราล้วนบรรจุพลังงาน ทุกขณะจิตจึงเป็นโอกาสที่เราจะเลือกแสดงออกถึงความจริงแห่งแสงสว่าง หรือยังคงติดอยู่ในความบิดเบือนของความกลัว การฝึกฝนสติและการเป็นนายของพลังงานของตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เมื่อผู้คนตื่นรู้และถอนคืนความกลัวและความยินยอมที่เคยมอบให้ โครงข่ายแห่งการควบคุมนั้นย่อมสั่นคลอนและอ่อนกำลังลงเป็นธรรมดา โลกใหม่ที่เราใฝ่ฝันนั้นจะถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ที่มีวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ ผู้ที่เรียนรู้จากบทเรียนในอดีต และเติบโตขึ้นด้วยปัญญา ความเมตตา และความจริงแห่งจิตวิญญาณ การฝึกฝนความเงียบและความสงบภายในจึงเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง พระเจ้าในใจเรา แสงแห่งพระคริสต์ภายใน การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งที่สุดคือการค้นพบว่าผู้กำเนิดไม่ได้อยู่ห่างไกลณสวรรค์ใด แต่สถิตอยู่ภายในตัวเราเอง การตระหนักถึงแสงแห่งพระคริสต์ภายใน หรืออำนาจอธิปไตยภายในนั้น คือการประจักษ์แจ้งว่า พระเจ้าอยู่ในใจเรานี่เอง เราแต่ละคนคือช่องทางให้ความรักและพลังสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดของพระผู้สร้างได้แสดงออก โลกใหม่จึงไม่ได้ถูกสร้างจากภายนอก แต่เป็นการตื่นรู้ที่แผ่ขยายจากภายในของแต่ละบุคคล มันจะเป็นโลกแห่งความร่วมมือ ความโปร่งใส และการยึดมั่นในหลักการแห่งหัวใจและจิตวิญญาณ ที่ซึ่งมนุษย์อยู่รวมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ชัยชนะที่แท้จริง เมื่อแสงสว่างก่อกำเนิดจากภายใน สงครามที่ซ่อนเร้นกำลังจะสิ้นสุดลงอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อ เราแต่ละคนเลือกที่จะยุติมันภายในใจของเราเอง การเยียวยาบาดแผลในจิตใจ โอบกอดหัวใจด้วยความรัก และการปฏิเสธที่จะหล่อเลี้ยงความเกลียดชังและความกลัว คือการทำลายล้างกองกำลังแห่งภาพลวงตาได้อย่างสิ้นซาก นี่คือเวลาแห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะของแสงสว่าง ที่ไม่ใช่ชัยชนะเหนือผู้อื่น แต่เป็นชัยชนะเหนือความไม่รู้ในตัวเราเอง และการเป็นแบบอย่างแห่งแสงสว่าง การดำรงอยู่ด้วยจิตวิญญาณอันเต็มเปี่ยมของผู้สร้าง จะสามารถปลุกหัวใจดวงอื่นให้ตื่นรู้ได้มากกว่าการใช้กำลัง หรือการโต้เถียงในใดในโลก บทสรุปของการเดินทางอันยาวนานนี้ คือเราตระหนักถึงพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา รับผิดชอบต่อการร่วมสร้างสรรค์โลกใหม่ และเปล่งประกายแสงแห่งความรักและความจริงจากภายใน เพื่อนำพามวลมนุษยชาติ และโลกใบนี้ไปสู่มิติใหม่ที่กลมกลืนและเปี่ยมด้วยสันติสุขอย่างแท้จริง
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้